ย่อข่าวธุรกิจในประเทศ by Business Today Today for Tomorrow นายกสั่งก่อติดผลกระทบ2แบงก์สหรัฐล่ม นายแบงก์ประเมิน SVB ล่มกระทบส่งออกไทย ดัชนีครัวเรือนฟื้นตัวต่อเนื่อง ธกส.อัด 30,000 ล้านช่วยธุรกิจเกษตรปรับกระบวนการผลิต สำนักงานสลากเปิดบริการจ่ายรางวัลแบบ Drive to Service นายกสั่งก่อติดผลกระทบ2แบงก์สหรัฐล่ม นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มอบหมายให้ทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลติดตามสถานการณ์จากกรณีธนาคาร2แห่งในสหรัฐปิดตัวลงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และส่งผลให้เกิดความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกพร้อมประเมินผลว่าจะกระทบต่อเศรษฐกิจไทยหรือไม่เพียงใด อย่างไรก็ตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รายงานให้นายกรัฐมนตรีทราบไม่มีธนาคารหรือสถาบันการเงินของไทยมีการลงทุนหรือมีธุรกิจเกี่ยวข้องกับธนาคารที่มีปัญหาทั้งสองแห่ง พร้อมประเมินว่าผลกระทบต่อเศรษฐกิจการเงินในสหรัฐน่าจะอยู่ในวงจำกัดเนื่องจากทั้งสองแห่งมีการทำธุรกิจที่มีความเฉพาะไม่ได้มีการบริการแบบกว้างขวางเช่นธนาคารพาณิชย์ทั่วไป นายแบงค์ประเมิน SVB ล่มกระทบส่งออกไทย ดร.อมรเทพ จาวราผู้บริหารสำนักวิจัยและที่ปรึกษาการลงทุนธนาคาร CIMB ไทยกล่าวถึงการปิดตัวของธนาคาร SVB หรือ Silicon Valley Bank ซึ่งเป็นแบงก์ใหญ่อันดับ 16 ในสหรัฐว่า หาก SVB มีปัญหาลามต่อหรือมีความไม่แน่นอน อาจกระทบภาคส่งออกของไทยซึ่งก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วให้ชะลอต่อได้ ส่วนราคาน้ำมันในตลาดโลกน่าจะย่อตัวลงตามอุปสงค์ที่อ่อนแอ ทำให้การนำเข้าไทยลดลงตามไม่น่ามีปัญหาขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเหมือนก่อนหน้านี้ส่วนภาคการท่องเที่ยวของไทยไม่น่ากระทบโดยรวมปัญหานี้น่าจะกระจุกในสหรัฐ ไม่น่ากระทบเอเชียแปซิฟิกมากนักโดยเฉพาะจีนที่ยังเติบโตได้ดีแต่แน่นอนว่าการส่งออกไม่สดใส ดัชนีครัวเรือนฟื้นตัวต่อเนื่อง ศูนย์วิจัยกสิกรไทยรายงานดัชนีภาวะเศรษฐกิจและการครองชีพของครัวเรือนหรือ KRECI เดือนกุมภาพันธ์และ 3 เดือนข้างหน้ายังปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องที่ 36.6 และ 38.6 จาก 35.1 และ 37.8 ในเดือนมกราคม 2566 โดยครัวเรือนมีความกังวลลดลงจากมุมมองที่ดีขึ้นตามการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวซึ่งได้หนุนจากการจ้างงานในประเทศ อีกทั้งครัวเรือนมีความกังวลลดลงเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายและราคาสินค้า สอดคล้องกับค่าครองชีพที่ชะลอตัวในระยะข้างหน้า อย่างไรก็ตามยังคงต้องติดตามความเสี่ยงอีกหลายด้าน ทั้งค่าครองชีพที่ชะลอลงแต่ยังอยู่ในระดับสูงและทิศทางอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นซึ่งจะเข้ามากดดันกำลังซื้อของครัวเรือน ธกส.อัด 30,000 ล้านช่วยธุรกิจเกษตรปรับกระบวนการผลิต นายมานพจีนาไหมผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกล่าวว่าธกส.พร้อมให้การสนับสนุนผู้ประกอบการด้านการเกษตรที่มีเป้าหมายในการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตรวมถึงการลงทุนที่ตอบโจทย์ในการดูแลสิ่งแวดล้อม ตามหลัก BCG Model ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นผ่านสินเชื่อเสริมแกร่ง SME เกษตรวงเงิน 30,000 ล้านบาทอัตราดอกเบี้ย4% เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการหมุนเวียนหรือลงทุนในการประกอบธุรกิจ ทั้งนี้สามารถติดต่อขอใช้บริการสินเชื่อได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ สำนักงานสลากเปิดบริการจ่ายรางวัลแบบ Drive to Service พันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกล่าวถึงบริการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าได้เปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัลแบบ Drive to Service เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคม 2566 เพื่อเป็นการยกระดับการบริการและอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในการขอขึ้นเงินรางวัล อย่างไรก็ตามการขึ้นเงินรางวัลในรูปแบบดังกล่าวให้บริการไม่เกินรายละ 30 ใบและจะใช้วิธีการโอนเงินรางวัลผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้นโดยหักค่าอากรสแตมป์และภาษีเรียบร้อยแล้ว กรณีโอนเงินรางวัลต่างธนาคารโอนได้ไม่เกิน 2 ล้านบาทต่อรายเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 15 น.ในวันทำการโดยไม่หยุดพักเที่ยง